น่ารักมากเลย
ท้อมันท้อแต่มันต้องสู้ลองทำมาเยอะ
เดี๋ยวต้นนี้นะผมฟันธงว่าเมื่อ2 เดือนกว่าๆที่แล้ว
อืม
ฟันธงว่าต้นนี้ยังไงก็ตาย
ครับ
ไม่รอด แล้วน้องอูมทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อยทำไมมันไม่ตายอ่ะ ดูไม่ได้ตายแน่ๆและมันควรจะตายทั้งแปลงด้วยจริงๆ นี่ก็อีกหนึ่งต้นใช่ไหมยาย
ตอนนี้กัน
ใช่ครับ
นี่ก็จะตายเหมือนกัน
ต้นนี้
ต้น
ไม่รู้ยิ่ง
เอาคือมันจะตายทุกต้นอ่ะ ยายที่นี่คือจะตายยกแปลง
ครับ
ผมพูดคำนี้ได้ไหม
ใช่ครับได้
ได้เลยนะ
ไม่มีเว้นต้นหนึ่ง
ไม่มีเว้นสักต้นหนึ่งที่นี่จะตายยกแปลงจริงๆ
ต้นก็
ทำจริงๆเลย ถ้าเมื่อ2 เดือนกว่าๆเราไม่ได้เจอตอนนั้นน่ะแปลงนี้น่าจะเหลือกี่ต้น
10 ต้น
10 ต้น นี่ไม่ใช่คนมีที่มีทางคนไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเนี่ยอยู่ๆอยากปวดหัวปลูกทุเรียน
ไม่ใช่
โอเคครับนี่อยู่กับน้องอูมน้องอูมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
น้องอูมแนะนำหน่อยตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาครับ
อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาซึ่ง อันนี้คือขึ้นชื่อเรื่องสาลิกานะ
ใช่
อันนี้ก็สาลิกานะ
ส่วนใหญ่ปลูกสาลิกา
ส่วนใหญ่ปลูกสาลิกาแต่ต้นนี้จะแปลกกว่าหน่อยอันนี้สาลิกาแต่กิ่งนี้เป็นหมอนนะ ถูกไหม
ถูกครับ
โอเควันนี้จะให้น้องอูมพามาเที่ยวหน่อยเพราะ พี่เคยมาแปลงนี้เมื่อประมาณสัก2 เดือนไหม
2 เดือน
2 เดือนกว่าๆนะ
ใช่ครับ
2 เดือนกว่าๆตอนนั้นมาเนี่ยเอาจริงนะถามหน่อย ข้างบนนู้นก็ใช่นะ ลูกก็ของเรานี่ก็ของเราทั้งหมดประมาณ70กว่าต้น จะตายหมดทั้งแปลง มันน่าจะตายหมดทั้ง70กว่าต้นเนี้ย ทุเรียนอายุประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณ6 ปี 5 ปี
5-6 ปีประมาณ 5-6 ปีนี่ ยาย ประมาณ 5-6 ปี
ครับ
แล้วอยู่ๆยายจิมบอกว่า ยายมันดูดีๆอยู่ ก่อนหน้านี้ดูดีมากๆแล้วอยู่ๆปุ๊บ
ดูดิ
มันพร้อมกันทีเดียวทั้งแปลงเลย
ใช่ครับ
ก็ไล่ไป
ไล่ๆทยอยทยอยทยอยไปทยอยไปแล้วมันป่วยหนักจริงๆนะทั้งแปลงเลยนะ
ครับผม
ดูไม่ได้นี่
ดูไม่ได้ตายแน่ๆและมันควรจะตายทั้งแปลงด้วยจริงๆแต่70กว่าต้นเอาจริงนะตายไปกี่ต้น
ใช่ครับ ประมาณ
95
5-6 ต้นครับ
ประมาณ 5-6 ต้น ประมาณ 5-6 ต้นนะ
ตายไปเร็วนี่แกอาจารย์มาต้นนู้นเลย
ที่
ต้นนู้นเลยว่าไอ้น้องอุ้มมาช่วยยศ
หมอน
ที่บอกว่าไม่รอดใช่ไหมมันก็ตายต้นนี้
ไม่ได้แล้วดู นี่ตายต้องตายอีกต้นนึง
มีหมอน
เพิ่งตายต้นโหเลย
นั่น
หมอนนั้นหมอนจริง
มอดกิน ต้นนี้ก็จะตาย ต้นนี้ก็จะตาย
ที่อาจารย์มา
ใช่ไหม
อาจารย์บอกถ้าอดยศไม่ตาย
แล้วผมมาบอกครั้งที่แล้วว่ารีบแก้ไขที่ดินให้ดีถูกไหมแล้วฉีดใบให้ดีแล้วมันเริ่มมีสัญญาณที่ดี
ใช่ครับ
ก็คือเริ่มมียอดมา
ยอดเจียวแล้ว
นี่หยด
ยอดเริ่มเดินครับ
นั่นอะไร
แล้วก็บอกว่าโอเคต้นนี้ไม่ตายแล้วถ้าดูแลต่อได้ดีนี่ก็อีกหนึ่งต้นใช่ไหมยาย
ต้นนี้ตาย
นี่ก็จะตายเหมือนกัน
ต้นนี้
ต้น <laughs> เอาคือมันจะตายทุกต้นอ่ะเอาง่ายๆว่า
มันไม่ยุ่ง
แทบจะไม่มีต้นไหนตอนนั้นนะ เอาถ้าเราไม่ได้เจอกันนะยายผมถามจริงๆเลย ถ้าเมื่อ2 เดือนกว่าๆเราไม่ได้เจอตอนนั้นน่ะแปลงนี้น่าจะเหลือกี่ต้น
ติดต้น
10 ต้นจะเหลือประมาณ10 ต้นได้ใช่ไหม มันหนักขนาดนั้นเลยนะ แต่วันนี้มาเพิ่มให้แล้วว่า มาเขาเรียกว่ามาให้ข้อคิดเทคนิคว่าลองหาสาเหตุดูว่าน้องอูมมันน่าจะเกิดจากอะไร วันนี้มาชี้สาเหตุให้เห็นแล้วว่าทำไมอยู่ๆมันป่วยทีเดียวพร้อมกันทั้งแปลงซึ่งทุเรียนมันไม่ควรป่วยพร้อมกันทั้งแปลง
พร้อมกันทั้งไป
มันต้องต้นนู้นก่อนต้นนี้บ้างต้นนี้ปีนี้ตาย2 ต้นถือว่าปกติ
เป็นอย่างนั้นไม่เป็นไรนี่ พรุ่งนี้เอาไปดู มันจะเป็นอย่างนี้อาจารย์
ครับ
ไอ้ต้นนี้เป็นจะไม่จะไปไหนต้นที่ไม่เป็นดีแปลกดูมันจะเป็นมันคนที่ ล้อม
ลำร้อน
มอเตอร์ไซค์อะไรนะมันจะแดง
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
แดงหมดเลยใช่ไหมครับ
ที่ภูมันที่ละ
ที่โคนมันนะที่พอรากมัน โอ้โหหนักจริงนะ แล้วก็นี่ก็คือเอาตัว resistor เอาคิงมาใส่ใช่ไหมครับน้องอุ้มแก้ไขยังไงตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยยายจ๋ายายก็มาเปิดร่องน้ำให้น้ำไหลนะอันนี้คือยายมาเปิดให้น้ำมันไหลใช่ไหมครับ ให้น้ำไหล
คืออย่างนี้ไม่รอดเลย
ถ้ามันขังอยู่ไม่รอดแน่
แล้วก็เป็นดินอะไรก็เหม็นมากับขี้โคลนนะ
เน่าใช่ไหมมันเน่าใช่ไหมครับ
นี่พวกแปลกมาตั้งแต่อาจารย์มาดู
ให้น้ำเสด็จน้ำไปอันนี้คือยายดูผมใน YouTube อยู่บ่อย ก็จะเข้าใจตรงนี้
จ้ะ
แล้วเอาเสือดำทา
จ้ะ
ตอนนี้
เอาปุ๋ยใส่
มีชีพี่
ปุ๋ยอินทรีย์พี่คิงใส่รีซิสเตอร์
หมัก
มาใส่ลงไปแล้วทางใบอ่ะโหมันไม่น่าเชื่อนะเอาจริงนะนี่ยังแบบ
จ้ะ
มันฟื้นได้ขนาดนี้
บางทีก็ฉีดพ่น10 วันบ้าง
ฉีดพ่นไม่เกิน15 วัน ปีนี้ ไม่ได้ดอก ไม่ได้ลูก
ครับให้ต้นรอด
ให้ต้นก่อนให้ได้ต้นเหลือไว้ก่อนนะยายจิมนะให้ได้ต้นเหลือไว้ก่อนซึ่งมันยากจริงนะ
จ้า นี่ถาม
แปลงนี้เอาจริงนะแปลงนี้เป็นแปลงที่โหดที่สุด
คิดว่าลงไปเอาไปกู้เงินเข้ามาตั้งไม่ได้ตายเป็นนี่ ไม่รับผลนี่ปีนี้ต้องเป็นยังไงยังไงมันต้องเป็นลูก
ใช่ไหม
ถ้าจะมันสบายนะเราต้องได้ค่านี้ค่า
ค่าปุ๋ยค่ายา
ดอกก็ได้ค่ายาอย่างนี้ถ้ามันเป็นดีแต่ออกมันไม่ได้อะไรเลย
คือ น้องโอมที่คุณยายบอกคือมันลงทุนเงินเยอะมากแล้วถ้าปีนี้มันป่วยตายทั้งแปลงเนี่ยถือแบบโอ้โหนะ
ใช่ครับ
มันยากจริงนะ ทำทุเรียนยากไหมอยู่ดีๆเนี่ยนี่ ไม่ใช่คนมีที่มีทางคนไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเนี่ยอยู่ๆอยากปวดหัวปลูกทุเรียน
ไม่ใช่ เป็น อาจารย์ กับน้องอุ้มนี่เลยว่าน้อง
อยู่ดีๆปวดหัวอยากปลูกทุเรียนขึ้นมา
ว่าน้องอุ้ม จบมาแล้วมีทุเรียน
มีทุเรียนบ้างนะนี่เขาน้องอุ้มเนี่ยน้องอุ้มเพิ่งจบมานะแล้วก็น่ารักมากเลยเก่งมากเลยมาดูแลทุเรียนอย่างจริงจัง พาไปดูต้นนู้นหน่อยยายทำไมต้นนู้นมันมีลูกเหลืออยู่อ่ะ
แต่บอกว่า นั่นไอ้นั่นมันไม่เคยรอดเลยเนี่ย
น้องอุ้มพาพี่ไปดูหน่อย
ฟื้นอะไร
พ้นมาก่อนก็มันไม่แรง
เนาะ
ฟื้น
ยายไอ้มาโทษตัวเอง อาจารย์บอกว่าอุ้มเมื่อถ้าเราปลูกแต่ปาล์มก็ยังดี อันนี้ คิดว่าได้มีทุเรียนขายกับเพื่อนมั้ง
ได้มีทุเรียนไว้กับเขาบ้าง
นั่นเลย เลยทำไว้ก่อนมันจะจบมา
เอ๊ะตอนนั้นที่มามันมีดอกไหมมันก็มีเริ่มมีอยู่บ้าง
มีครับตอนนี้ มี
ใช่ไหมครับ
นิดหน่อย
ใช่เพราะวันนั้นก็เดินมาถึงข้างบนนี้เหมือนกันแต่ไม่คิดว่ามันแขวนลูกไว้ได้นะ แล้วที่สังเกตคือ ใบมันกลับมาได้อ่ะยาย
ต้นนี้อาจารย์ที่เอ็ม
อาจารย์บอกว่าคนนี้ไม่รอดเลย
ต้นไหนไม่รอดที่ผม
ต้นนี้ที่อาจารย์บอก
ต้นนี้นะที่ผมฟันธงก็ไม่รอดนะ
ใช่
ก็ทำไม
เริ่มดีเลย
แล้วกัน
น่าจะเริ่มดี
อายไหมเนี่ย ต้นนี้ <laughs> นี่เขาพามาถึงต้นนี้เลยต้นนี้ผมฟันธงไว้เลย
จ้ะ
ว่ายังไงก็ไม่รอด
ไม่รอด
แล้ว
น้องอุ้มมาเดี๋ยวอาจารย์ไม่รอดเราเลี้ยงก่อนค่อยเอาออก
คือ นั่งออกมายืนหน่อย เดี๋ยวต้นนี้นะผมฟันธงว่าเมื่อ2 เดือนกว่าๆที่แล้ว
อืม
ฟันธงว่าต้นนี้ยังไงก็ตาย
ครับ
ไม่รอด แล้วน้องอุ้มทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อยทำไมมันไม่ตายอ่ะมูนะอันนี้มูอ่ะทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช้บอกในโคโรมาร่วมครับปุ๋ย
ไตรโคเดอร์มา
อินทรีย์พี่จริงครับ
ก็ทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ฉีดพ่นทาง
ฉีดพ่นทางดินด้วย
ไตโคโรมา
ใบด้วยอ๋อไตรโคเดอร์มาฉีดด้วยตัวรีซิสเตอร์นะเพราะว่าตอนนี้ที่เป็นตัวแทนอยู่นะสั่งลงจริงจังเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณยาย
จ้ะ
ถ้าใครจะมาดูที่ทุเรียนจะตายทั้งแปลงนะ มาดูว่าฟื้นยังไงมาปรึกษาน้องอูมเอาเนาะน้องอูมช่วยได้แล้วก็แต่ต้องใจเย็น
ใช้เวลา4-5 เดือนกว่าจะฟื้น
นี่นั่นเสียเดือนเมื่อก่อน
4-5 เดือนนะ
ตั้งแต่เดือน
อาจารย์มาก็มันเป็นแล้วอ่ะ
พฤศจิกา
ใช่ตอนผมมามันเน่าหมดแล้วมัน เอาจริงๆนะถ้ามาไม่ทันอันนี้เราไม่ได้ว่ากันแล้วใหญ่เนาะแต่ถ้ามาไม่ทันเหมือนที่น้องอูมบอกทั้งแปลงอาจจะเหลือประมาณสัก10 ต้นได้ เพราะมันหนักจริงๆเน่าจริงๆแล้วเหมือนที่แต่คุณยายน่ารักมาก เคลียร์แต่วันนั้นก็มาแค่เปลี่ยนแนวทางน้องอูมนิดเดียวเองเปลี่ยนแนวทางเพราะน้องอูมนี่เก่งอยู่แล้วนะครับแต่มาเปลี่ยนแนวทางนิดเดียวเท่านั้นเองจากต้นนี้ที่ผมเองนะการันตีว่า
ไม่รอด
ตาย <laughs> น้องอูมทำจนฟื้นนะครับและตอนนี้บ้านเราอ่ะยายฝนตกพังงาฝนทั้งเพ
จบทั้งวันทุกวันเลย
ตกทั้งวันทุกวันโรคเยอะด้วยนะ
วันนี้
ครับ
เนี่ยนี่อาจารย์ยังไม่เคลียร์ดีตรงนี้
เนี่ยจะเป็นทำร่องน้ำเปิดไปนี่คุณยายนะ
เราต้องถอนยาก
ใช่ทำที่ ไอ้นี่ยังไม่ได้ทำ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับมันผมนะ ผมไปมาเยอะนะแต่การฟื้นทุเรียนพร้อมกันทีเดียวทั้งแปลงแบบนี้ถือว่าเก่งมากเลยต้น สีมันเปลี่ยนหมดแล้วน้องอุ้ม ซึ่งถามว่าเอา เดี๋ยวคนก็จะบอกอย่างนี้ไงยายคนก็จะบอกว่าอ๋อใช่ที่ว่าสีมันเปลี่ยนมันเขียวขึ้นมันดีขึ้นเพราะฝนมันตก
อ๋อไม่ใช่ ไอ้นี่ฝนตกอะไรมาเอง
มัน ตอนนี้มาเมื่อ2 เดือนที่แล้วฝนก็ตก
ฝนตกอะไรเองฝน
ใช่ถ้าฝนตกยิ่งแย่กว่าเดิม
อะไร เนี่ย
แต่ โห ไม่น่าเชื่องงจริงนะนี่ต้องคนนี้เก่งจริง
อันนี้ต้องลองแขวนอันนี้ลองแขวนลูกไว้ไม่รู้ ว่า
ไม่ถอยแล้วได้แล้วไปต่อได้เพราะยอดใหม่ก็ขยับมาแล้วนะ นี่เก่งมากเลยนะ แต่ถ้าเอางี้ถ้าใครมีปัญหาถามได้ไหมปรึกษาได้ไหมมาคุยกับน้องอุ้มได้นะมาแลกเปลี่ยนกันนะ
ได้
มาคุยกันนะเพราะว่า
บอกไม่ถูก
เจอมาเยอะ
คือน้องอุ้มเนี่ยเอาจริงนะ จบเกษตรหมาดๆมาเลยแล้วมีองค์ความรู้ทุกมิติในเรื่องของทั้งยาเคมีทั้งอินทรีย์ทั้งจุลินทรีย์มีทั้งหมด
แต่ว่า ก็ไม่ได้ถนัดกับทุเรียนเยอะ
แต่
เพิ่งมาศึกษา
เพิ่งมาศึกษาจริงๆกับแปลงของตัวเอง แล้วก็ผมแค่มาปรับความคิดเล็กๆน้อยๆแล้วพอน้องอุ้มเห็นแล้วก็ขยายต่อได้แบบดีมากนะครับเก่งมากถ้าใครสนใจ มีปัญหาทุเรียนรากเน่าโคนเน่าแย่จะตาย และนี่ที่นี่คือยายที่นี่คือจะตายยกแปลง ผมพูดคำนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
ได้เลยนะ
ไม่มีแวนต้น
ไม่มีเว้นสักต้นหนึ่งที่นี่จะตายยกแปลงจริงๆแต่น้องอูมฟื้นมาได้ตายแค่
ต้นก็
5-6 ต้น
แต่นี่มันยังจะตายอีกไหม อาจารย์
ไม่ตายแล้วถ้าใช้แนวทางนี้นะไม่ตายแล้วแล้ววันนี้ก็สะกิดบอกน้องอูมแรงๆไปแล้วว่าต้นเหตุหลักของแปลงนี้ที่ป่วยทั้งแปลงมันเกิดจากอะไร น้องอูมเข้าใจไปแล้ว
ทำงานได้ นี่อาจารย์นู่นต้นนู้นที่
บอกหน่อยขอเบอร์นิดนึง
065ครับ
อาจารย์มา
ครับ
065
348
348
9629
9629มาแลกเปลี่ยนกันถ้าใครอยากมาสอบถามมาแลกเปลี่ยนก็มาแลกเปลี่ยนกับน้องก็ได้นะน้องก็เก่งจริงผมการันตีได้เลยนะครับเอาที่ว่าผมบอกว่าตายน้องอูมยังทำฟื้นมาได้อะ ปกติไปฟันธงไม่ค่อยพลาดนะ
แต่ยอดไม่ มูแต่ยอดไม่แตกเลย
มันยังนิ่งอยู่
นี่
กำลังจะมาแหละเพราะว่าฐานใบมันไม่ร่วงเลย
ครับแต่ว่าไม่มันเหลืองมานี่
ฐานใบมันสีใบมันดีขึ้นใช่ นู่นหมูต้นนู้นที่พูดถึงคือหมูต้นนู้น โอเคครับฝากไว้นะไม่รู้จะพูดยังไงอะผมอึ้งอะจากที่จะตายยกแปลงนะผมไม่รู้ว่ายายกับน้องอุ้มทำยังไงจะเก่งจริงๆ แค่
เนี่ยจะนี่มันตอนนี้จะไม่มีอะไรเลยตายเนี่ย
จะตายไหมจะตายไหม
จะตายอยู่ตายมาตายแน่นอนที่ขอ
ต้น
ปล่อยตายเนี่ย
แต่ตายนี่ก็
นี้จะโค่นแล้วตายแน่นอน
จะขอ
ลองแล้วก็
เอาวะ
แล้วก็รอดแล้วนะ
ไม่รู้รอดไหม
รอดแล้ว
ไม่รู้ดินก็เน่าอะนะเมื่อก่อนอะ
ก็เหมือนที่บอกน้องอุ้มอะรอดแล้วเหลือแค่ช่วยเพลี้ยเขาหน่อยเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้นะยาย ต้นนี้นะ
จ้ะ
กับต้นนี้นะ ต้นนี้ดีกว่าต้นนี้
ใช่ครับ
อาการต้นนี้หนักกว่าต้นนี้อยู่ตอนนี้นะ โอ้ ไม่ค่อยเจอบ่อยครับทุเรียนที่จู่ๆจะตายยกแปลงแบบนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ